จัดจุ่มงามเพิ่นมันทางนี้มาทานมัน
อืม
จัดการตรงนึง
ตัวนี้คือสิบ่ได้จีบหยาง
ใส่ตาก่อนมัน เบิ่งนี้ก่อนนะครับพุ่นนะ พุ่น
พี่จูมึงจูไหมพี่แน่แน่แน่
โอ้จูมใหญ่งามแห่งพุ่นนะ
จูมพี่ กำลังแท่งเลย
พุ่นเป็นตับไปเลยครับพุ่นนะ
ทางหลังอีกได้บัดนี้
อ่าอาจารย์บานตุนูตินี อาทางนี้น้องนึง
ทางพี่ก่อนวิน
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับน้องนึงกับไอ้วินนะจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพอกับบานวินกันน้องหนึ่งนะครับในตอนสายๆนะครับเก้าโมงสิบหกนาทีแล้ววันนี้อากาศกับฝนพรำๆจะคอยน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
พอกันในวันที่อะไรน้องหนึ่งวันนี้
วันนี้มาพอกันในวันอาทิตย์นะจ้าตรงกับวันที่ยี่สิบสองเดือนกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า
วันนี้ก็เข้าป่าหาเห็ดคือเก่านะครับมาพิกัดป่าสำนักสงฆ์น้องจองห้องให้นะครับอยู่ในเขตบ้านน้องแปนหมู่สามตำบลหน่วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับไปลุ้นกันเบิ่งครับวันนี้ในอากาศเนี่ยนี่สิมีเห็ดหยังออกเนี่ยเนาะ
จ้า
ไปครับ
ไปจ้า
อ่านะครับเริ่มต้นเข้ามาก็มาเบิ่งเห็ดกอใหญ่คือเก่านะครับ
เฮ็ดที่สู่ฝนหน่อยวินเนาะสู่ฝนสู่แรงเนาะ
เห็ดที่ทนทุกฤดูกาลนะครับออกดีพร้อม
นะพอละบาทนี่
พอแล้วน้องนึง
พอแล้วจ้า
ที่สำคัญรสชาติดีแกงแซ่บแกงหวานเนาะน้องนึง
แม่นจ้ะ
ตูมเพิ่นบ่น้องนึง
แม่นจ้ะ โอ้
ทางผีบ่น้องนึง
นี่จ้ะ
ก่อแดงใหญ่นะครับ แม่นบ่น้องนึง
แม่นติละไอ้วิน
เออนะครับ
ตัวนี้เห็ดหลังเขียวจ้า จูมหนึ่งจ้า อืม
ดอกหน่อยเพิ่นนี่สิค้า อยู่เลิกเนาะน้องนึง
แม่นจ้ะ
ทางนี้
อืมเสียงไข่จ้ะ
สองดอกบ่น้องนึง
ใส่ไอ้วินดอก
นี่เด้เปิดใบใหม่ออกเบิ่งนี่
โอ้ นี่
อ่ะเก็บเลย
จ้ะใส่นี่จ้ะ
เพิ่งไข่ถือฝนใหญ่ไว้เนาะน้องนึง
แม่นจ้ะ
เมื่อวานดอกบ่ใหญ่ได้ครับนี่นี่ก็ปกไว้คือกันเนาะน้องนึง
แม่น อุ้ย
นี่นะครับอยู่บ่ไกลกันเด้นี่ กับ
พอไงจ้ะพอไง
เห็ดกอแดงใหญ่บาน
ดอก
กันสิว่ามาก็ มามื้อใดก็พอได้เก็บอยู่เนาะน้องหนึงเนาะ
แม่นจ้ะพี่ไอวิน
ดอกนี้ก็ได้อยู่แม่นบ่
เดี๋ยวอยู่นี่
ได้บ้าง
นี่อย่าเผาไฟที่เลยวิน
เพิ่งไข่อีกแล้วครับ
พึ่งไข่จ้า
ออกจากโฮมเฮ็ดก็มองหันมานะครับก็มาเบิ่งเห็ดระโงกเพราะว่าหมู่บ้านเห็นได้หลายเติบเนาะเห็ดระโงก
มาพี่มาพี่เทิงไข่พร้อมพุ่น
พุ่นนะครับ ไข่เห็นอยู่พุ่นนะครับพุ่น
พี่
พุ่นดอกเพิ่น่
พี
นี่แหละครับ
อืม
เห็ดระโงกเหลืองนี่ก็สิมักฝนแนวนี้นะครับ
พี่ล่ะคันบ่มาก็สิเสียดาย
พิแต่หมู่บ้านบ่ดอกพระลานนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ทั้งพระลานปราสาททั้ง ถึงคำเต็นพุ่นครับ มื้อนี้อาจสิไปอยู่บ่จักนะครับ
มึงไปเรื่อยๆหน่อยพี่เนาะ
แม่น ไข่เพิ่นครับ
พุ่นใครไปเอาทะไคทั้งพุ่นนะ
นี่เฮ้อ
แต่ว่าที่มีขี้ดินเนี่ยออกหลอกในเด้อเนี่ยไอ้วินเนาะ
แม่นถึกฝนนะครับ น้องหนึ่งเอามือมาลูบเบิ่งบ่อน
แม่นน้องบ่แน่ใจเด้ที่เหลือ ขี้ดินโอบพุ่น
ไข่หนึ่งครับ มานี่ก็สิเลาะไปน้ำหอมแต่ละชนิดเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
ละโงกนั้นน้ำบานะครับมองได้เคยออกทางนี้ก็สิเป็นเห็ดกอนะครับนี่
นายวินได้พอแล้วได้
ก็ วิทย์หันไปก็เป็นบากันนะครับทางพุ่น กอแดงใหญ่ นี่นะครับทนแดดทนฝน
ทนแดดทนฝนแล้วก็ทนหนาว
<laughs> ออกได้เกือบทุกฤดูเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
<laughs> ยกเว้นแรงแห้งๆเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แดงแห้งๆก็สีล้างแตกขาหลอกไปแล้วบัด
ออกมาบาบานพุ่นอีกดอกหนึ่งบนน้องหนึ่งพุ่น
นี่ละ แม่นจ้ะพุ่น จุ่มพุ่น อุ้ยหนามเฮียเลย
ไข่ก็เห็นไว้ได้หนึ่งหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปเอา
จ้าเดี๋ยวจุ่มแล้วก็
ไก่กันนี่ละ นี่น้องหนึ่ง
เมียนอยู่เลยเอา
เอา
บ่ได้ดอกคันแนวนี้
อันนี้ดอกมันเป็นเห็ดไข่บาน
โอ้ย ตัวนี้เฮ็ดแป้งจ้ะหรือว่าเฮ็ดข้าวแป้งน้อยวินเนาะ
แมน
ผู้เฒ่าเพิ่นเอิ้นจ้ะ
เป็นแป้งน้ำเพิ่นนี่สิคือเอาแป้งใส่ในแกงเนาะน้องหนึ่ง
น่ะ ติดในมือเลยเนาะ ตัวนี้แดงหนาจ้ะแดงหนาหนาสับ
บานนี้
ไข่เห็ดละโงกเหลืองจ้า น่ะ สองหน่วยจ้ะมองนี้
ทางนี้บ้านน้องหนึ่ง
กอใหญ่จ้ะ นี่ ของงามอีกตัวนี่
สีขาวก็เห็นแล้วครับมื้อนี้
นั่น
ระโงกขาว ข้าอยู่ฝนบ่ลิ่นแห้งนะน้องหนึ่ง
เมียนจ้ะ
สาไปเนี่ยนะครับ
อุ้ยใหญ่ๆเลยเด้วิน
อากาศสามสี่โมงเช้า
คุณน่ะ อุ้ยน้องนึงปาดอันนี้ออกพอดี
นะครับ
งาม เห็ดเขาแปะ
ดอกบ่ ดอกบ่แม่นเห็ดโคกเห็ดสากเท่าน้องหนึ่ง
น้องนึงว่าเป็นเห็ดกอใหญ่
ผิวมันแผลบเลย
จูมเพิ่นเลยวิน
ตูมเห็ดกอแดงใหญ่ครับบาน
กอใหญ่จ้ะ ถ้าผีอีกแล้ววิน
สร้างนี้บนตรงนึง
นี่ดูแดงจึงคุ้ง สีสันสดใสเราได้กันถึงน้ำฝนเพิ่นเนาะ
<laughs>
อีก
นี่ครับ มันนี้บ่เคยเห็นรถมานะน้องหนึ่ง
เพราะว่าฝนตกเนาะ
แม่น ทางนี้บาน
พึ่งขาลายจ้ะ นี่อีกจ้า
ค่าลายแล้วก็
กอใหญ่จ้า กอใหญ่อีกจ้าแมนจ้ะ
ตูมเพิ่นเนาะ
เห็ดผึ่งเขาน้อยจ้าอุ้ยขาเพิ่น
ตูมเห็ดกอแดงใหญ่ครับ
อุ้ยโอ้โหได้เลยไอ้วิ ขา
ดอกหน่อยเพิ่นสิหากันนี่เนาะ
แม่นเพิ่นขาหากใหม่ขาเพิ่นสิเตี้ยเนาะ
แม่น นี่ครับ
อืม
เป็นหมู่อยู่เนาะ
แม่นจ้ะ อันดอกไม้นั้นเนาะ
นี่ครับ
อืมจูมนี่
งามๆ
อุ้ยขา
อ่ะนี่น้องหนึ่งแม่นเห็ดละโงกเหลืองบ่นี่
เห็ดละโงกกำผาตัวนั้นพี่วิน
นี่
อาจจะบอกว่ากำผาก็บ่ได้ได้จ้ะเพราะว่ามีดอก <laughs> ตัวนะ
อืมผลนะครับ
เห็ดเป็นไข่เนาะ
ตัวนี้ เห็ดผลไข่ออกใหม่ๆครับ
อืม ปูติปิเนาะไอ้วินเนาะ
นี่ รสชาติดีพร้อมได้ครับนี่ หอมเนาะหนึ่งหนึ่ง
เมียนจ้ะ
แน่นๆนะครับเห็ดเผิงชนิดนี้ นุบๆแน่นๆในโตครับ ทางนอก
ไข่เห็ด
บานี่คือเก่าครับ
ละโงกจ้ะ
โอ้เห็นหลายหม่องเนาะมื้อนี้เนาะ
เมียนจ้ะ
เฉพาะเมื่อวานเห็นเห็ดเผิงขานกยูงเนาะครับ เพิ่นก็สิสัมพันธ์กันเนาะหนึ่งหนึ่งสังเกตเห็ด
เมียน เห็ดผึ้งไข่จ้ะ ผึ้งขมิ้นจ้า
นี่นะครับเบิ่งทองเบิ่งหนึ่ง
อือ
งามบ่
ห่วย
ได้ว่าน้องหนึ่ง
โอ้ยบ่ได้ดอกไอ้วินเลย
เพิ่นมัดเป็นคือเห็ดนี่สีสิเป็นคือเห็ดผึ่งขมิ้นใหญ่เนาะ
ฝนตกเนาะ
แม่น เราเห็ดผึ่งไข่ดอกงามๆนี่น้องหนึ่งจังบ่เป็นลาแต่ว่าถ้าเป็นลาก็ขมเบิดซุเห็ดล่ะเนาะน้องหนึ่ง
จ้า โอ้ยตัวนี้แห้งจังแห้งเลยไอ้วิน
ต้องคัดเลือกเอาดีๆครับ อยู่โพนอยู่บ้าน
ตัวนี้เห็ดกอเหลืองแน่เนี่ยวินนะ
ก่อใหญ่สีเหลืองเนาะ
แม่นจ้ะ
สีครีมนี่นะครับ ให้เงาใหม่นี่แม่นเห็ดบ่น้องหนึ่ง
โอ้ยวินมึงไงติล่ะ
โอ้ยผลนะครับ
เอา
เห็ดก่อแดงใหญ่
เอา จักใหม่จักเอียงนี่ อึบ เห็ดเข้าไข่
อ้าว เห็ดยังกันน้องหนึ่ง
เห็ดเข้าไข่จะเห็ดเข้าไข่
เห็ดตะไคร้ นี่ดอกตูมเป็นก็มี
อืม
ผลนะครับมีตูมแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
เมียนน้องหนึ่งเมียน
อืมตัวนี้เอาเลย
รุ่นนี้ยางใช้ไฟก็โอ้ย
หอมห่วยห่วย
หอมใหญ่หอมใหญ่กว่าดอกได้ครับ นี่รุ่นแห้งคัก
บุ้ย
แต่ว่าลักษณะเด่นเพิ่นนั่นหอมเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
อ่านะครับตอนนี้ก็เที่ยงสามสิบสี่แล้วขึ้นมาเทิงนะครับแท่งข้ามเต็น ขึ้นมาเบิง เห็ดปวกฟ้านโพ่นเก่าแต่ว่าน้องหนึ่งพอแล้วพระเจ้าปุ่นเห็นได้ยินเสียงเอื่นอยู่งั้น พออยู่ว่าน้องหนึ่ง
โอ้ยมาเบิ่งไอ้วินมาเบิ่ง
ป่ะครับย่างไปเบิงลุ่นๆน้ำกันครับ น้องหนึ่งว่าพอเห็ดปวกฟ้านว่าซาน
มาเบิ่งสิล่ะ
ใช่แล้วน้องหนึ่ง
พี่ พี่
เออ
คุณข้างหลังพี่
เบิ่งนี้ก่อนนะครับพุ่นนะ พุ่น
พี่จูมึงจูไหมวินแน่แน่แน่
โอ้จูมใหญ่งามแห่งพุ่นนะ
จูมพี่ กำลังแท่งเลย
พุ่นเป็นตับไปเลยครับพุ่นนะ
ข้างหลังอีกได้บัดนี้
เอ๊ะน้องหนึ่งอีกเห็นอยู่ว่าหันนี่
เห็นพี่เนี่ยพี่พี่พี่ทั้งพี่พี่กำลังแท่งขึ้นอีก
พุ่น พุ่น พุ่นนะครับทางพุ่น้อ่ะ
เฮ ยพี่
ไล่เก็บไปเลยครับบัน
มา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 
อ่าจัดการน้องหนึ่ง
อืม ตัวนี้คือสิบริจีบหยาตัวน้อยวินนี่ น้องหนึ่งก็อยู่ทั้งถึง แท็กซี่ลงไปจังไดยันอันนี้เพิ่น
ยันทับดอกตูมเพิ่นมาน้องหนึ่ง
แม่น
อือพี่นะครับ บ่ทันมีดอกเปื่อยนะน้องหนึ่งเนาะ
ย่างย่างจับบ่ทันเปื่อย
ตัวนี้เพิ่นออกก่อนนะครับ
พอดีติละนี่ เฮ้ย
พี่กายนี่ก็บ่หลายปานนี้ได้เนาะน้องหนึ่ง
แม่นจะพ่นถ้ามาเกิดพ่นเก่าหน่อยวินเนาะ
แม่นก็เก็บแบบนี้แหละครับได้เก็บ เก็บทุกปีนะครับ
แม่นจ้ะ เพราะว่าปีนี้มาเบิ่งอีกก็เกิดอีกอยู่หน่อยวินเนาะ
แม่น อืม แห่งยานฝนห่ำอยู่ครับ แต่ว่าสิฝนเศร้าลิ้นแล้วนะมื้อนี้เนาะน้องหนึ่งจนเที่ยงกว่าแล้ว
แม่นจ้ะแต่ว่าตัวจูมเพิ่นจังสิจีจีมาหน่อยวินเนาะ
จนสิบ่ายโมง แม่น ก็จังไปขูดขาอีกพุ่นจูมน้ำหนึ่งหนึ่ง
เตรียมอุปกรณ์แล้วเด้อไอ้วิน
อาจิสาเนี่ยนะครับ นี่ครับใส่อีโตคือเก่านะครับ
แม่นจ้ะ
พอขอดีเพิ่นจังลงบ่เลิกนะครับ
แม่น
บ่ทำลายเจ้าปวก
กะ ถมเพิ่นไว้นำได้หน่อยวินเนาะเพิ่นยามเนาะ
แม่น
อึบ
ภาษากลางมันเกินเห็ดปวกแดงเนาะ
แม่นจ้ะ
หรือว่าเห็ดโคนแดง บ้านเฮาเห็ดปวกฟ้านปวกไฟ นะครับ ดอกเพิ่นสิสีแดงๆเห็นบ่ครับแนวนั่นล่ะ เก็บบานก่อนนะครับ
เก็บบานแล้วก็สิเอาจูมจ้า
นะครับใจตาเลยก็ อ่ะเบิ่งผีครับ
โอ้ย
โอ้ตูมเพิ่นครับ
โอ้
นางเหี่ยวตุยูเลยครับ
หนังหยังไอ้วิน
นางเห็ด นี่หนึ่งหนึ่งดอก
เอาเยอะ
อ่ะไว้ไปเอาทางนั้นครับบาน
พี่บาดนี่
อ่าทางนี้มาทานมัน นี่ งามงาม
อุ้ย มันขัดมาโหลดบาดนี่
นี่ไล่ซุ่มใหญ่เป็นก้อนหนึ่งหนึ่งนี่
จ้ะ เอา อุ้ย อิ่มดอกได้ก็อุ้ย
เห็ดปวกใหญ่ปีนี้ก็ไม่ได้อยู่ข้ามเต็นนี่เนาะหนึ่งหนึ่ง
แม่นจ้ะหมานหมานเนี่ยอยู่หน่อยวินเนาะ
แม่นตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาบ่หือหนึ่งหนึ่ง
เนี่ยของหนึ่ง
อ่ะใส่ตาก่อนบาน จัดจุ่มงามเพิ่นบาน อืม
โอ้ยวิน ผมหัวพะนะ
จงขาไว้ปลายขาคือเก่าได้เก็บอีกครับปีหน้า
นี่จ้ะพี่นาก็มาเบิ่งอีกหน่อย
งามเพิ่นนะครับ มันนี่ก็อาทิตย์ที่สิบสองกันยาแล้วนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
มันนี้ได้เก็บ เห็ดปวกไฟร้ายครับ ร้ายอร่อยแล้วครับบอกง่าย
หลายอยู่เพราะว่าพวกนี้ก็เกิดหลายตืบน้อยวินเนาะเกิดหลายกว่าเก่าเนาะ
ๆแม่น
จิ้มแห้งเพื่อกับแตกออก
เห็นจมูกเป็นเก็บทางมันน้องเมฆเมื่อวานนี่ครับ
เก็บแล้วน้องเลยเก็บไปเลยจ้ะพี่น้องเมียเอ้ย
เออ ขาใหญ่ใส่งามๆ
นะยับมาอีกไอ้วิน นี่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 ก็เมียนนี่
ใส่ละหนึ่งหนึ่ง
อย่าเผาอย่าเผา แผนกไทยใจห่อนกูแผนกเก็บอีก ลองจูมนี่
โพนดินเหนียว
โอ้ย นี่อีกนี่สองจูมนี่ เดี๋ยวเอาไว้ในกระตาน้ำ
อีกนะครับ ปีกายได้เก็บหลายเนาะหนึ่งหนึ่งเนาะ
เนียนจ้ะ ชุดเนี่ยบ่ชุดเนี่ยกระจงเพิ่นไว้น้ำเนาะ
แม่น
ขึ้นมาเนาะ โอ้ยเอาสามนี่ก็เอามาเอาทั้งพี่บาทนี่ไอ้วิน
เออฝนนะครับ
ผมไปก่อน
ยังพันเบิดได้ครับนี่
ให้พี่อีกจ้ะ
เอาทางนี้น้องหนึ่ง
ให้พี่ก่อนไอ้วิน
ตัวนี้สีอยากละลาเนี่ยบ่น้องหนึ่ง
เมียนจ้ะ
เพิ่นบ่ทันใหญ่ว่าหรือจำนี่
บ่เมียน อุ้ยไอ้วิน
แต่ว่าขายาวเนาะ สงสัยให้ขา
ไหนคะ อุ้ย เพิ่นกำลังแถงเนาะ
แม่น
ตัวนี้
ฟังเสียงทุ่มๆนี่ครับบุบๆอยู่เพิ่นเพราะว่า โพงเจ้าปวกเนาะน้องหนึ่ง
เมียนจ้ะ
เห็ดเก็บแนวนี่แหละก็ปิดไว้น้ำครับ นั่นนะครับมาแต่ละมือละเว้น ยังว่าเขาปลามาเนาะน้องหนึ่ง
มาเพื่อ จักสิว่าจังไดเนาะไอ้วิน
เคยมาก็มาคือเก่านะครับแม่นบ่ได้หยังก็
เคยหากูมือนะ นั่นน่ะ
เห็ดเหลี่ยมเห็ดหาไปนะครับมือได้มานกันแนวนี้นะครับ
บัดหา บัดหาปลูกเนาะ
แม่น
ปลูกแล้วไอ้วินแนวนี่
มันนี่ก็มีถึงเห็ดละโงกเห็ดกอ
เพราะว่า มาพอถือกสวงพอดีเนาะ
แม่น แต่ปกติแหละเคยพอได้ครับไปพอเพิ่นเปื่อยเพิ่นเสะจิม
แม่นจ้ะ
เนี่ยนั่นก็เสียดายขนาดครับ
เอ้า
ตัวนี้มาพอถึกจังหวะ
หัวแลน
ขาน้ำมันนึง
แม่นจ้ะ มันยังได้พื้นที่เพิ่นบ่ให้เพิ่นใดเนาะ
แม่น
อ๋อเอ้าไอ้วิน
เออ
น้องนึงบ่เห็นเลย
ไม่เห็นบ่
อุ้ย บ่เห็นบ่เห็นเพราะว่าจีบมันตัวตัวนั้น
ทางนี้เห็นนี่แหละครับน้ำเครื่องเครื่องทาง ทางหนึ่งเต็งลงนะครับ อืม นะครับ ทำความสะอาดออกมาพี่บันของตุยูตุงีพี่บัน
นี่เด้ไอ้วินนี่สองดอกนี่
นี่
เอา
กระเมียนมาตรงนึง
ไอ้วินนี่สิหนีจากไปเฮ็ดเด้ เฮ็ดจังได๋เอาใส่นอบาดขาอยู่ใส่นอ โอ้ย ตัวยูอยู่
อ่ะมาเอาพี่บัน
อีกอีก
คนเดียวรู้เรื่องตื่มเฮ็ดเก่าหล่นตาจุกโกเลยครับ
นั่น เอ้า <laughs> ผู้หนึ่งอยู่โน่น
อ่าอาจจะนี่บานตุญูติงี
ท่านตุยูเนี่ยหนึ่งบ่ค้าเพิ่นสิบ่เหยาวเด้วิน
นี่นะครับ เมืองนาง
น่ะ
เมืองนางไก่ๆเพิ่นหวานเด้นี่ครับรสชาติ
จังว่าบ่กล้าจิ้มลงดู
หอมน้ำนองหนึ่ง
แม่นจ้ะ อู้ฟังเสียง ฮะพี่อีกดอกนึงไอ้วิน
ใช่เลย
เด้ถึงโหนจะเกาะเลย นี่ล่ะ บ่ดอก นี่เพิ่นนี่
อืม
ตัวนี้คือตุปุดีแท้
เอาไปขูดขาทำความสะอาดดอกเด้อบัน
จ้ะ
อ้าว เอาออกมาขูดขานะครับบัน ขูด ขูดขาออกแล้วก็งามเลยสวยแนวนี้ครับพี่
งามคักงามแน่
ตูมยังยังอยู่ตรงนึงเอาไปใหม่ห้องไว้เนาะ
แม่นจ้ะ
นี่แหละครับก็จะขูดแนวนี้ละก็จะไปหาเบิ่งต่อยจะข้าวน้องนึงเนาะ
แม่นจะขึ้นจังบ้านอันนี้อยู่เนาะ
แมน อ่าขูดเรียบร้อยนะครับบัน
เรียบร้อยเอาใส่ตาจ้ะบาดนี้ เตรียมตัวกลับบาทหน่อยวินเนาะ
แมน
ว่าสิขึ้นไปเบิ่งเถิง คือสิบ่ได้ไปดอกเพราะว่าบ่าย
จนสิบ่ายเกือบบ่ายแล้วนะครับตอนนี้ นะครับ มันนี่เกิดกระตาเอามาอันเดียวได้ครับ
บาย
เพราะว่าอันหนึงเอาไว้หน้าว่าสิมายามปลาเนาะน้องนึง
เพราะว่ามัน แม่นจ้ะ
นะครับ
โอ้ยงามแฮะ
คักแห้งครับเพิ่นนะ สุดยอดเลยนะครับ เอาแล้วนะครับหลังจาก เก็บเห็ดปวกฟ้านแล้วหรือว่าปวกแดงแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึงว่าจะขึ้นไปเบิ่งเห็ดระโงกอยู่นะครับก็บ่ได้ไปหรอกนะครับ ว่าจะไปพระลานปราสาทก็บ่ได้ไปมามันเห็ดปวก ก็สิพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องออกเมื่อแล้วนะครับบาน นะครับไปสรุปผลงานให้น้องนึงบอกให้ฟังว่ามีเห็ดหยังแหน่ได้เห็ดหยังแหน่หมานเห็ดหยังแหน่นะครับมื้อนี้ครับ อ่ะ น้องนึงมีเห็ดหยังแหน่มื้อนี้น้องนึง
มื้อนี้จ้าลักๆเห็ดปวกเห็ดกอเนาะ เห็ดกอแล้วก็เห็ดละโงกเนาะไอ้วินเนาะเห็ดละโงกก็เห็นแหน่อยู่เด้มื้อนี้เนาะเพราะว่าแต่ว่าเห็ดกอนี่เป็นพื้นฐานเพิ่นอยู่แล้วเพราะว่าช่วงนี้เนาะ
แม่นครับก็มีเห็ดเพิง
เผิงขาลายเนาะเผิงไข่เนาะ
เพิง แม่นเห็ดเพิงหลายชนิดอยู่นะครับผม
ก็ถือว่ามันสุดยอดเลยจ้ะพี่น้องพูนกับตาโจโก้เลยจ้า
โดยเฉพาะเห็ดปวกนี้นะครับ โอ้งามแห้งให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับ
ขาขาวจุนปูนหน่อยวินเนาะ
เราหามานี่หลายมือแล้วกำลังเห็นมื้อนี้นะครับผม
พอแล้วจ้ะพอแล้ว
สุดยอดเลยเนาะน้องหนึ่งมื้อนี้
จ้ะ เอาละนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งกับไอวินกับพาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดสายๆเนาะจ๊ะพี่น้องฝนก็ลิ่นอยู่เบิดมือเบิดเว้นเนาะจ้ะเบิดคืนแล้วเนาะจ๊ะตอนนี้ก็ยังปล่อยๆอยู่จ้าแต่ว่ามื้อนี้มาด้วยความหมาเนาะจ๊ะพี่น้องพอเห็ดปวกฟานปิดท้ายเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์เด้อจ้าถึงใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอวินเด้อจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอวินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดหรือว่าหาเห็ดหม่องใดไม้ใดพี่น้องก็สิได้ฮู้พิกัดแล้วก็สิได้เข้าหาเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า พอกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาล่ะนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับการเข้าป่าหาเก็บเห็ดป่ามื้อนี้นะครับผมในวันอาทิตย์ที่สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ก็หมานเกินคาดนะครับผม สุดยอดความหมานเลยแล้วนะครับมื้อนี้ได้เห็ด รสชาติดีราคาแพงนะครับผมเป็นเห็ดปวกฟานนะครับมาหมานอยู่ทางโซนโนนทองไปแล้วนะครับค่ำเต็นนะครับขึ้นมาถึงพี่ครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับผมก่อนจากกันนะครับขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดติดตามไว้เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ร่วมติชมเข้ามาในรายการผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบสาบ่ทันใจกราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านไว้นำนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้เป็นประจำขออำนวยไว้ใช้ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยหลายใดๆมากำกายสุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งๆขึ้นไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับผม